สวัสดีค่ะสำหรับการรันโปรแกรมบนเว็บ หรือการรันโปรแกรมที่มีการทำงานผ่านทางเว็บนะคะ กรณีที่เราได้มีการสร้างเว็บที่เป็นเว็บ Html หรือเว็บที่เป็นภาษา PHP ที่ทำงานบนเว็บเบราว์เซอร์ได้แล้วเนี่ย จากหน้าจอนี้จะเห็นได้ว่าเมื่อเครื่องได้มีการติดตั้งโปรแกรม AppServ ซึ่งจะประกอบด้วยโปรแกรม Apache Web Server PHP Script Language MySQL Database และ PHP MyAdmin ซึ่งเป็นเป็นชุดแพ็กเกจซอฟต์แวร์ที่รวบรวมอยู่ใน AppServ ผลของการติดตั้ง เราจะพบว่าภายในไดรฟ์ C ของเครื่อง เราจะมีโฟลเดอร์ที่ชื่อว่า AppServ นะคะ ให้เราสังเกตว่าในโฟลเดอร์ AppServ เนี่ยจะมีโฟลเดอร์ที่ชื่อ www นะคะ แล้วก็เวลาเราจะบันทึกไฟล์เพื่อให้ทำงานผ่านทางเว็บเบราว์เซอร์เนี่ย เราจะมาสร้างโฟลเดอร์ไว้ภายใต้ w w w หรือ www นะคะ อย่างในเครื่องนี้มีการสร้างโฟลเดอร์ชื่อ myweb นะคะ สร้างโฟลเดอร์ชื่อ myweb แสดงว่าเวลาเรารันหรือต้องการที่จะให้ไฟล์ที่อยู่บน Server ทำงาน เราก็จะพิมพ์ localhost นะคะที่ช่อง address bar แล้วก็ตามด้วยชื่อโฟลเดอร์เมื่อกี้นะคะ ก็คือโฟลเดอร์ชื่อ my web กดปุ่ม enter ก็จะเป็นการดึงหรือรันไฟล์ที่อยู่ในโฟลเดอร์ my web เนี่ยค่ะให้ให้ทำงานผ่านทางเบราว์เซอร์นั่นเองนะคะ ก็เป็นการเขียนโปรแกรมเอาไว้แล้วนะคะ มีส่วนหัว มีส่วนหน้าหลัก มีส่วน student มีส่วนของ project มีส่วนของ advisor นะคะ